สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ ก็ภาคภูมิใจนะพี่แป๊ะฮะ
ครับ
วันนี้เราพวกเราทั้งหมดนะฮะก็จากบริษัท Workpoint นะครับ ก็มารับรางวัลอันทรงเกียรติของ MAYA Award ในวันนี้นะครับ ไปที่พี่บรรจงก่อนเลยวันนี้รับรางวัลอะไรครับพี่
วันนี้ผมได้ผู้วิเคราะห์ข่าวดีเด่นนะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับที่ให้รางวัลนี้มาเป็นกำลังใจได้เป็นอย่างดีเลยครับ
สุดยอดนะฮะ ผมเองก็เป็นพิธีกรชายดีเด่นนะครับ ต้องบอกว่าก็เป็นปีแรกที่ที่ได้ในฐานะที่เป็นแม้ว่าอยู่ในวงวงการบันเทิงมานานนะครับ แต่ในฐานะพิธีกรก็เป็นน้องใหม่ต้องบอกว่าภูมิใจที่ได้ยืนเคียงบ่าเคียงไหล่กับพี่ๆนะฮะ
ครับ
ก็ขอขอขอบคุณทุกคะแนนโหวตนะครับที่ที่มอบให้กับผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผมสำหรับการเป็นพิธีกรด้วยแล้วกันนะครับ
ครับของของพี่ก็เป็นพิธีเรียกว่าผู้ประกาศข่าวนะครับดีเด่นฝ่ายชายปี
พี่แป๊ะครับผมถือให้ ฮะ
หกสาม
ครับ
นะครับก็เป็นความภาคภูมิใจของชาว Workpoint Entertainment ผมก็จะมอบรางวัลแห่งความภาคภูมิใจนี้ให้กับแฟนข่าวนะครับ Workpoint ทั่วประเทศนะครับและก็สัญญาว่าด้วยพลังของกำลังใจเนี่ยนะครับก็จะมาสรรสร้างข่าว Workpoint ให้เป็นที่ถูกใจของแฟนข่าวทั่วประเทศต่อไป
ครับ
นะครับด้วยสโลแกนความจริงต้องมาก่อนครับ
แน่
ครับ
ซ้อมพูดอีสานนานไหมจริงๆเป็นคนเกาหลีหรือเปล่าได้ยินว่าเป็นคนเกาหลีแต่ซ้อมพูดอีสานมาพี่
ใช่ครับอยู่เกาหลีมานานฮะแต่ว่าบอกภาษาอีสานบ่ค่อยได้ครับ
<laughs> อ้าวมาอีกหนึ่งท่านครับ เอ๊ะคุณ
อันนี้
เอ๊ะ
พี่จ่อยก็
ตอนตอนที่ประกาศพี่จ่อยเป็นใครเป็นคนประกาศชื่อพี่แป๊ะขึ้นไปรับรางวัลฮะ
จ่อยเองครับ
อ่าคุณประกาศว่าอะไรฮะ
ผู้ประกาศข่าวชายดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
อ่า
ได้แก่
ชื่อชื่อ
สุภาพชายบุตรจันทร์
เออ
แล้วนามสกุลจริงๆคือ จริงนามสกุลเกิน
<laughs>
บุตรจันทร์
ถูกแล้ว
ถูกแล้ว
ถูกแล้วถูกแล้วอ่าของพี่จ่อยคืออะไรครับวันนี้
อ่า
อันนี้ก็คือรายการที่ดีๆจาก Workpoint อีกรายการหนึ่งก็คือปัญญาปันสุขครับ
อ่า
เป็นรางวัลที่มีแต่สิ่งดีๆมีแต่สิ่งให้
ครับ
จากใจของพี่ปัญญาครับ
อ่า
พี่ปัญญาคือใคร
ปัญญาก็เป็นบอสใหญ่ของเรา
<laughs> คือถ้าตอบไม่ได้นี่ตายเลยเนี่ยนะ
ซึ่งน้องๆก็มาให้กำลังใจครับของพี่เป็นไงฮะ
ค่ะ วันนี้ก็บรรยากาศผู้คนเยอะมากเลยค่ะ พวกเราก็เป็นศิลปินตัวแทนจากค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะคะ ขอบคุณมาก ขอบคุณ Maya Award ที่ให้พวกเรามาร่วมงาน และร่วมแสดงความยินดีกับพี่ๆของเราในวันนี้ค่ะ
โอเคนะ ครับก็ที่สำคัญนะครับต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ให้กำลังใจพวกเราสัญญาครับพวกเราชาว Workpoint นั้นจะทำหน้าที่อย่างดีที่สุดจะพัฒนาต่อไปทำหน้าที่ตรงนี้ให้ถูกใจคุณผู้ชมรับรองว่าจะไม่ทำให้คุณผู้ชมผิดหวังอย่างแน่นอนครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
ครับ
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ